สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel กับการอัปเดตดวงชะตาเช็คดวงล่วงหน้าคำทำนายการพยากรณ์เป็นประจำทุกๆเดือนครับ ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนมีความโดดเด่น และราศีไหนต้องเตือนแบบล้วงลึก แน่นๆกันไปเลยทีเดียวครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะมารับชมรับฟังคำทำนาย กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ จากคลิปนี้ครับ และเราก็มารับชมรับฟังคำทำนายกันได้เลยครับ ดาวพฤหัสบดีครับจะโคจรย้ายราศีเข้าราศีกุมในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ดาวพฤหัสบดีครับเป็นเทพเจ้าโชคลาภและความสำเร็จไม่ว่าอยู่ราศีไหน สถิตราศีใดก็ตามมักจะให้คุณสูงสุดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาว่าจะเลือกทำในด้านใด ถ้าเลือกทำในด้านแต่กรรมดี ดาวพฤหัสบดีครับก็จะประทานพรให้ความสำเร็จโชคลาภโภคทรัพย์ และสมปรารถนาทุกๆประการไม่ต้องสงสัยกันเลยทีเดียวครับ ปรัชญาทางโหราศาสตร์ที่นิยามสำคัญของดาวพฤหัสบดีก็คือปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีครับในทางโหราศาสตร์เป็นดาวธาตุดินและยังหมายถึงคุณธรรม คุณงามความดีครูศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สติปัญญานักปราชญ์ราชบัณฑิตและกุญแจสำคัญครับที่บันดาลคุณอย่างอเนกอนันต์ให้กับดวงชะตาในขณะที่ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์โคจรต้องใช้เวลาย้ายราศีหนึ่งราศีต่อหนึ่งปี สวัสดีครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษครับกับการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีย้ายส่งผลอย่างไรกับคนราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรหรือ คนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พี่น้องชาวราศีมังกรครับจะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ในรอบปี หกสิบสี่ นี้เมื่อดาวย้ายนะครับก็ยังส่งผลบวกนะครับดวงยังโดดเด่น นะครับคนราศีมังกรจะโชคดีนะครับในจังหวะดวง โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีครับที่กล่าวไปข้างต้นนะครับโคจรเป็นสุญญพาหะนะครับ ทำให้การเงินคนราศี มังกรอยู่ในแดนบวกเห็นช่องทางทำมาหากินมากขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองราบรื่นลงตัวดวงมีโอกาสก้าวหน้าครับมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ ในรอบปี หกสิบสี่ นี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าจังหวะการดาการย้ายของดวงดาวยังส่งผลในเรื่องของแรงผลักในการทำมาหากินแล้วก็ทำธุรกิจก็มีโอกาสเติบโตนะครับค้าขายก็มีโอกาส กำไร ร่ำรวยได้นะครับ ดวงคนราศีมังกรจะมีข่าวดีครับ ในเรื่องของการเงินแล้วนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของการเดินทาง นะครับ การติดต่อสื่อสาร การมีเพื่อนมีมิตรสหาย การเข้าสังคมจะพึ่งพาโอกาสดีๆ เห็นช่องทางใหม่ๆ จะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ครับ เกื้อกูลส่งเสริม โดยเฉพาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาเกื้อกูลต้องมีการศึกษาและมีความรู้จะชักจูงไปในทางที่ดีครับ คนราศี มังกรครับ เดินทางให้บ่อยๆนะฮะ ไปสถานที่ใหม่ๆบ้าง คุณจะมีเกณฑ์การเรียน การศึกษาต่อนะครับ อาจจะมีในช่วงปีนี้ จะมีเรียกว่า ประชุมการจัดสัมมนามากขึ้นบ่อยขึ้น ช่องทางทำมาหากินครับที่บอกไปนะครับ จะมีรายได้มีโชคมากขึ้น เดินทางก็จะเกิดโชคนะครับ อย่าอยู่เฉยๆครับ ขยับนะฮะ มูฟมั่งนะครับ ติดต่อสื่อสารเยอะๆครับ เจรจา ผู้คน บ่อยๆ จะทำให้เกิดรายรับมากกว่าอยู่อยู่กับเฉยอยู่เฉยๆนะฮะ อาชีพครับที่เกี่ยวข้องกับคนราศีมังกรที่มีความโดดเด่นครับก็ก็คือเกี่ยวข้องกับ การโฆษณาประชาสัมพันธ์การตลาดนะครับ แม้กระทั่งนะ งานที่เข้าไปแก้ปัญหาทุกข์ร้อนจะสร้างรายได้ เป็นกอบเป็นกำสร้างความมั่นคงให้คนราศีมังกรได้มากเลยทีเดียวครับ แล้วคนราศีมังกรครับ ถ้าจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ นะครับ เกี่ยวข้องกับการเดินทางจะส่งผลดีครับ คนราศีมังกรครับ คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะร่วมลงทุนกับพี่น้องหรือเพื่อนนะครับ มีแนวโน้มจะมีหุ้นส่วน หรืออาจจะต้องจดทะเบียนเปิดห้างร้านหรือบริษัทเกิดขึ้น เป็นจังหวะช่วงที่เรียกว่า กำลังเติบโตไปในทิศทางที่ดี แต่ต้องระมัดระวังครับ เรื่องค่าใช้จ่ายครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมไปงานบวชงานกิจกรรมงานบุญงานเลี้ยง ตรงนี้ต้องบอกให้คนราศีมังกรได้เข้าใจนะครับ ส่วนเรื่องที่ควรเตือน นะครับ อย่าพยายามนะให้ใครหยิบยืมเรื่องเงิน จะสูญเปล่าแล้วก็จะไม่ได้คืนอันนี้ต้องขอย้ำเลยนะครับ ต้องทำตัวเรียกว่าใจแข็งๆเข้าไว้หรือต้องมีเอกสารลายลักษณ์อักษรที่มันชัวร์อย่าไปสัญญาปากเปล่าใครเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเสียใจและผิดหวังมันจะตกที่คนราศีมังกรครับ วิธีเตรียมไหว้ดาวพฤหัสบดีครับ หนึ่งฮะ พระพุทธปางสมาธินะถ้ามีครับตั้งหันพระไปทางทิศตะวันตก ข้อสองครับผลไม้สีเหลืองห้าอย่างครับที่มีรสหวานเช่น ขนุนสาลี่กล้วยข้าวโพดส้มโอเป็นต้นครับ สามครับพวงมาลัยดอกดาวเรืองฮะธูปห้าดอกหรือสิบเก้าดอกและเทียนนะครับ คาถาบูชาดาวพฤหัสบดีครับสวดสิบเก้าจบนะฮะ บทนี้ครับ พระสัมสัมวิสะ เทพะ นะครับสวดสิบเก้าจบนะฮะอย่าลืมนะฮะ สวดเสร็จแล้วครับอธิษฐานขอพรตามปรารถนาเลย และขอให้ช่วยนะครับส่งผลในเรื่องความสำเร็จทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะครับ หนึ่งครับ ในวันที่ยี่สิบเก้านะฮะ วันดาวพฤหัสบดีย้ายครับ ก็หาโอกาสข้อแรกเลยครับทำบุญตอนเช้าครับ ด้วยการใส่บาตรพระห้ารูปครับและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร แผ่เมตตาแล้วครับแล้วก็นึกถึงท่านนะฮะดาวพฤหัสบดีจะช่วยคุ้มคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับ เอาความสำเร็จความร่ำรวยมาให้นะครับผมสองครับสวดมนต์ทำสมาธิท่องคาถาบูชาดาวพฤหัสบดีสิบเก้าจบ และข้อสุดท้ายครับคือข้อสามทำบุญถวายสังฆทานและควร มีเลขสิบเก้าติดไว้บ้างนะครับเช่นไปปลาสิบเก้าตัวเป็นต้นนะครับหรือ เอ่อทำบุญบริจาค นะฮะเกี่ยวกับ วัดนะฮะ บำรุงซ่อมแซมหรือสร้างโบสถ์สร้างวิหารครับ เช่นทำบุญสิบเก้าบาทหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเป็นต้นนะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรครับและก็ดาวพฤหัสบดีครับ สุดท้ายแล้วนะครับกับการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีส่งผลอย่างไรบ้างกับคนราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรครับก็ครบถ้วนแล้วนะครับถ้าเรียกว่าถ้าชอบกันคิดถึงกันรักกันนะครับก็ติดตามกันด้วยนะครับกดกระดิ่งกด subscribe นะครับกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับหมอบอยจะเตรียมเสิร์ฟข้อมูลดีๆเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ